เอาละวันนี้ฮะคุณอาร์ตคุณเนี่ยอยู่กับเกมที่ชื่อเกมว่าอะไรวะ เอ่อ
Guardian Chronicle Guardian Chronicle
ขออีกทีสิคุณอาร์ต
Guardian Chronicle
Guardian Chronicle Random Defense
เออจัดไป
คุณได้ยินคำว่าแบบ Random Defense ไหม
อ่า Random Defense นี่แบบว่าสุ่มการ Defense
อ่ามันคือการ ถูกต้องการป้องกันแบบสุ่มเว้ย คือผมเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ชอบนะฮะเกมแนวแบบว่า tower defense คือเรานั้นเนี่ยจะต้องทำการสร้างป้อมปราการ เพื่อป้องกันศัตรูที่กำลังรุกรานเรา ผมนั้นเนี่ยจะไม่อธิบายอะไรมากนะ ด้วยตัวเกมนั้นเนี่ยเป็นแนว tower defense ฉะนั้นผมจะสร้างห้องเป็นที่เรียบร้อยคุณอาร์ตหนึ่งศูนย์สองเจ็ดเก้า
อ้าว
เอาล่ะ นี่นี่คือคุณเข้าห้องผมมาอย่างเนี่ย อุ้ย จี จี Easy Easy เอาเอาคุณกด
อ้าว
ready ดิ คุณไม่กด ready มันก็ไม่ไปดิ
ผมก็กด
เอาเลยคุณอาร์ตนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีของพวกเราเว้ย
ไม่ผมไม่ศักดิ์ศรีกับคุณเฮ้ย
ไหนไหน
เฮ้ยเราช่วยกันเราช่วยกันหรือเปล่าเราช่วยกันหรือเปล่าเราช่วยกันหรือเปล่า
อ๋อช่วยกันเหรอ ช่วยกันเหรอ เรายืนอยู่ข้างกันใช่ไหม
เอาเราช่วยกันหรือเปล่าคุณนี้
ใช่เหรอผม เอ้ยช่วยกันว่าคุณอาร์ต
ถูกแล้ว ช่วยกันเออพวกเราอะ
โอเคถือว่าใช่เหรอวะช่วยกันจริงเหรอวะ
เออ เออใช่ดิเนี่ยมันมันศัตรูฝั่งเดียวกันคุณเห็นไหมเนี่ย
แต่เลือดมันคนละสีเลยนะเว้ยคุณอาร์ต
เออเลือดคนละสีคุณนี้คุณเฮ้คุณเฮ้
มันมันทะลุไปนู่นแล้ว
คุณเฮ้คุณเฮ้คุณใต้
คุณอาร์ต เร็วไอ้เราจะแตกพ่ายโอ้โหมันทะลุทะลุ
โอ๊ยจะ
คุณอาร์ตมันจบเร็วไปปะเอาละคุณอาร์ตมา
ครับผมมาว่ะ
ช่วยกันนะเว้ยเราต้องช่วยกันไปให้รอดอ๋อเราสร้างคนละฝั่งไงผมสร้างได้ฝั่งบนคุณสร้างฝั่งล่าง
เออ เอ้ยผมฟังตรงนี้อ่าผมเปิดผมเปิดไปเลยก่อนเออ
อ่าตรงมุมตรงมุมก่อน คือเกมนี้เนี่ยเราต้องมีการผสมฮีโร่เข้าด้วยกันเว้ยคุณอาร์ตแต่มันจะเป็นการ random
อ๋อมันจะ random จริงมัน random จริงคุณนี้มัน random จริง
เออคือเราจะไม่รู้นะว่าฮีโร่ที่เราจะผสมเนี่ยมันจะได้ตัวอะไรมาเว้ยเราต้องผสมฮีโร่ที่เหมือนกันดาวเดียวกันเว้ย
เฮ้ยผมดู เออเออ ไม่ธรรมดาผมอะดูผมเคลียร์หน้าผมเรียบร้อยแล้วคุณนี้
เดี๋ยวนะ เฮ้ยแต่ผมจะบอกให้ว่าฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถแตกต่างกันไปอย่างเช่นคนแคระของผมเนี่ยมันจะสามารถช่วยเพิ่มค่ารานิกได้
อ่ามีการเพิ่ม
ค่ารานิกเนี่ยคือค่าที่อยู่ด้านซ้ายล่างจอเว้ยคุณอาร์ตจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างป้อมปราการได้เยอะยิ่งขึ้น
อ๋อ ก็คือค่ารานิกเยอะเราก็สามารถสร้างตัวละครได้เยอะนั่นเองนะ
ถูกต้องส่วน
อ่า
นักรบสาวที่ถือค้อนของผมเนี่ยจะสามารถโจมตีเป็นวงกว้างเว้ย
ครับผม อ๋อแล้วผมจะเอานักธนูไปช่วยคุณนี่ผม
อ่าแต่ผมผสมเปลี่ยนร่างไปหมดแล้วตอนนี้นะฮะ
เออผมเป็นนางหนังกระติกทำไมธนูมันแพ้มันแรงมันแรงน้อยกว่าหนังกระติกวะผมไม่เข้าใจว่ะ
เออผสมก่อนผสมก่อน คือแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเนี่ยคุณธนูสองดาวเอ้ยหนึ่งดาวหรือสองดาวเนี่ยถ้ามันเหมือนกันเนี่ยคุณผสมร่างได้เลยนะเว้ยอัปเกรดความสามารถเออ
นี่จัดไปให้ครับนี่นะครับ
นั่นแหละ เอาละผมผสมเป็น
อ่าเราช่วยกันเราจะช่วยกันเราจะช่วยกัน
กายร่างเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เออนั่นน่ะดิ
ชาคารสร้าง damage แบบวงกว้างคุณอาร์ตเราต้องผ่านไปให้ได้นะเว้ยนี่ด่านสามแล้วด่านสามแล้ว
เออ เออเฮ้ยคุณนี่คุณนี่คุณนี่เอาเออคุณนี่เอาให้สุดเออ
อะไร สบาย อืมเดี๋ยวนะ คุณว่าเราจะผ่านไปได้ถึงกี่ด่านวะ
โอ้พวกเราอะบอกเลยว่าชนะพูดแค่นี้
ชนะเลยเหรอ
เออพวกเราของจริง
ตอนนี้คือผมผสมตัวไม่ได้แล้วนะเว้ยมันมันแบบแรนดอมสุดๆไปเลยอะ
เออดูดูดูฝั่งผมดูฝั่งผม
ดวงดวงล้วนๆอะผมว่าเกมเนี้ย
คุณดูคุณดูฝั่งผมเคลียร์กันแบบ
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ผสมปั๊บ
ไวๆสุดๆไง
เอาเว้ยมาแล้วมาแล้วผสมผสมร่างแล้วตอนนี้เฮ้ยเคลียร์
เออ เออไม่
ผ่านได้อยู่ผ่านได้อยู่นะ
ไม่ยากผมบอกไม่ยาก
เอาล่ะ สร้างบนคอมาเดี๋ยวเก็บตังค์ผสมนี่
อ่า อ่า
ผมได้ตะลุงนะผมได้ตะลุงก่อนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอืม
เออตะลุงตะลุงนี่ผมมีนักธนู โธ่ ไม่ธรรมดา
ถือว่าดีถือว่าดีนี่ผมมีพลังสายฟ้านี่ผ่าทั่ว
<chuckles>
map แล้วก็
อา
spider web นี่ของใครวะ
Spider Web ของผมหรือเปล่า?
ไม่รู้ผมไม่รู้ของใครคือมัน random แบบสุดๆไปเลยหรือว่าเป็นของเอเอ้ยมันหลุดไปแล้วคุณอาร์ตมันหลุดไปแล้วมันหลุดไปแล้วคุณอาร์ตมันหลุดไปแล้วมันหลุดไปแล้วนี่ไงมาเออเอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยมันจะหลุดแล้วมันหลุดแล้ว นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่ก่อนไม่ก่อน เออ โอ้
แพ้อีกแล้ว
ทำไมวะ ทำไมวะ
ผมรู้แล้ว Spider Web เนี่ยคือของศัตรูเว้ยมันจะทำให้
มันหลุด เข้าไปตัวเดียว โอ้โฮ อ๋อ เหรอ?
unit ของเราเนี่ย stun เว้ยเออด้วยพลังแห่งความสามัคคีของเรานะเนี่ยนะมันไปได้ไม่ไกลเว้ย
อือฮึ อืม
ลองสู้กันหน่อยไหม Competitive Mode เอาล่ะคุณอาร์ตคราวนี้ผมจะไม่ออมมือให้หรอกนะ
ครับ เฮ้ย ออมมือให้ก่อน ใจเย
คือ็เราเนี่ยก็ไม่ได้ต่อสู้กันแบบจริงจังหรอกก็คือมันจะมีปล่อย
นๆ
monster มาใครตายก่อนก็คือแพ้นั่นแหละ
คุณไม่ต้องพูด
อ่าเอาละผมผสมแล้วมาแล้วตัวแรกนะฮะเรียกได้ว่าเพิ่มเป็นสองดาวเป็นที่เรียบร้อยอัปเกรดมาตรงมุมตรงนี้แล้วก็เพิ่ม
คุณนี่มันร้ายกาจอะไร กระซิบอะไร
เพิ่มเอาเอาตรงนี้เอาตรงนี้เพิ่มตรงนี้อีกตัวหนึ่งผสมมาข้ามปั๊บปุ๊บปั๊บนี่
กระซิบกระซาบอะไร มันจะมามากระซิบกระซาบ
สองดาวสองตัวผมมีหุ่นยนต์มาด้วยไพซันนะฮะอย่าดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยสร้าง
แหม เออ
damage stun monster โอเคถือว่าแจ่มแล้วก็สร้างมาอีกตัวเป็นนักธนู
อา อา
สร้าง damage เป็นหมู่คณะเฮ้ยเหมือนคุณจะรอดนานนะคุณอาร์ต
อะไร เฮ้ย คุณอย่ามาทำอะไรผมสิ
อืม
คุณน่ะ
สร้างนักสู้แล้วก็เอานี่ผสม
ฮะ มันจะเกินไปหรือเปล่า
กายร่าง
นี่มีกลายร่างด้วย
มา
เอาว่ะ
อ่าผสมคือเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปคุณอาร์ตมันคือ random defense เว้ยคือเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าตัวที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะถูกใจเราหรือเปล่า
เออ เออ มันว่า นั่นแหละมันประเด็นตรงนี้แหละ
เออ
มันอยู่ตรงนี้เลย
ดวงล้วนๆผมบอกเลยเกมนี้เอาล่ะผสมมานี่ปั๊บเอาเว้ยถือว่าได้ตัวดี
เออ ดวงล้วนๆเอาเว้ยเอาเว้ย
ผมได้ตัวดีผสม
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
ไม่อยากได้ตัวนี้เลยอ่ะ อืมเอาตัวนี้มาผสมตัวนี้
เออเออ
นี่อิหร่านอิหร่านเป็น
เฮ้ย ๆตัวอะไรตัวอะไรมันโผล่มาเนี่ยฮะ
สร้าง hammer ตีเป็นค้อน
ไม่ได้นะ ไม่ได้คุณนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมหลุดมาเยอะเลยว่ะคุณอาร์ต
จะบุลลีผมเกินไปแล้วคุณนี้
หลุดมาเยอะเลยแบบนี้ยอมไม่ได้ทุบทุบอย่าอย่าหลุดไปอย่าหลุดไปจะรอดไปไม่ได้
ทุบ เออเออ เออ
ถือว่าทำได้ดี
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
สร้างตะลุงขึ้นมาตะลุงขึ้นมาผสมร่างตะลุง
เอาเข้าไป เฮ้ ย ๆ ๆอะไรเนี่ย
ผสมร่างตะลุงแล้วกลายร่างอันนี้สามดาวสองดาวผสมนี่ได้ไหมเนี่ยมากลายร่างกลายร่างตรงนี้ผสมอีกตัวหนึ่งเฮ้ยโอ้โหผม
เอ๊ อืม เออกลายร่างเก่ง กลายร่างเก่งจริง ๆ คนคนนั้นน่ะฮะ
ผมบอกเลยว่าไหนดูซิถ้าเอานี้ผสมกันกลายเป็นตะลุงไม่เอาดีกว่าอืม
เออ ยัง ยังเป็นตะลุงอยู่
เพิ่มตะลุงขึ้นมาเพิ่มหุ่นยนต์ขึ้นมาแล้วก็สร้างนักธนูยิงอีกตัวไม่ไม่พอโอ๊ยหมดแล้วค่าลานอีกผมหมดว่ะ
เออหุ่นยนต์เออ อ้าว เอาแล้วคารานิเขาหมดว่ะ
เพิ่มแล้วผมเพิ่มมาแล้วเพิ่มมาแล้วหุ่นยนต์มาอีกตัวเอาดิเอาดิเอายังไง
โดนแล้ว โดนแล้ว เออเอาดิ เอาดิเอาดิ
ผมว่าอืม
เอาดิ เอาดิ
แบบนี้ค่อนข้างลำบาก
เอาดิ เอาดิ
เฮ้ยโอ๊ยทำไมตัวคุณอาร์ตมันโหดจังวะ
ลำบาก เฮ้ย คุณคิดไปเองหรือเปล่า คุณคิดไปเองหรือเปล่าเฮ้ยเห็นบอสมาแล้ว
เอาละบอสมาแล้วคุณอาร์ตบอสมาแล้ว Giant Energy Boss นะฮะ
เมนบอสมา แล้ว เฮ้ยมาทำไม
เอาเว้ย เออมาดูใครจะเคลียร์ได้ก่อนกันเฮ้ยทำไมคุณต้องคุณ
พูด ไม่ต้องพูด
ทำไมคุณจัดการเคลียร์เร็วจังอ่ะเลือดเหลือหมื่นสองแล้วว่ะ
เฮ้ย คุณก็ทำเป็นเล่นไปคุณนี้
เอาเว้ยเอาผสมนี่เอาเว้ยมามาตีมหมู่คณะเฮ้ยเฮ้ยผมจะหลุดแล้วผมจะหลุดแล้ว
เอาว่ะเอาว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาว่ะ เอาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คุณจะเกินไปหรือเปล่า คุณจะเกินไปหรือเปล่าคุณนี้
เดี๋ยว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 
อา
อุ้ยโหเคลียร์ได้พร้อมกัน main boss mid boss อืม
เขามี Main บง Main Boss อะไรกันด้วยเว้ยเออ
เอาเว้ย เอาเว้ยทำไมผมได้เป็น main boss ทำไมผมได้สู้กับตัวที่โหดกว่าวะคุณอาร์ตเขาอาจจะแบบเห็นคุณเป็นมือใหม่อย่างนั้นเหรอ ได้เอาละผสมตรงนี้ปั๊บ
เออผมเป็น Newbie อะ
เอาละเว้ยผสมนี่เอาตะลุงมาก็แล้วกันมา
เว้ย
ได้ตะลุงสามดาวตะลุงสามดาวของผมเนี่ยบอกเลยว่ามันเนี่ยจะเพิ่มค่าลานิกให้ผมได้แบบมหาศาลเว้ย
ปัตลุงมาอีกแล้ว อืม ฆ่า Rani อีกแล้วคนเนี้ย
นี่มาแล้วมาแล้วผสมผสมผสมนี่
เออ
มานักธนูนักธนูโจมตีแบบนี้ผสมเป็นนี่มาแล้ว
นักธนูนักธนู เออ เจอผมครับ
ลานิกหมดอีกแล้ววะเออเอาอะไรดีวะเนี่ยเออผสมอะไรได้บ้างวะเนี่ยเอ้ย
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
เอ้ยจะหลุดอีกแล้ว
อือ อือ
อุ้ย ผมไม่ยอมคุณหรอกคุณอาร์ต
เฮ้ย ผมก็ไม่ยอมคุณเหมือนกันแหละเว้ย
มามามาตัวมาตรงนี้
เออ จะหลุด
เอาตะลุงมาเอาตะลุงมา
ๆ ๆ เออจะหลุด ๆ
เอาตัวนี้มาผสมนี้ดิเอานี่มาป้าบ
เฮ้ยๆ ๆ ๆ เออ เออเออ
เอาไงดีวะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ย
เออเออ
เฮ้ยหลุดแล้วอะ ไงดีวะเนี่ย
เอาแล้ว เอาแล้ว หลุดแล้วว่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย ๆ ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยยัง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 
ยังไงสิยังไงสิ ยัง ยัง ยังอยู่
ยัง
ยังอยู่ เขายังอยู่
ยังยังยังผมยังยังทนอยู่ยังทนอยู่
คนนี้เขายังอยู่ ยังทนอยู่
จะผสมสามดาวจังเลยวะเนี่ยสามดาวเอานี่นี่ดีกว่ามา
ยังทนอยู่อีก
สี่ดาวผมมาแล้ว
เออ เออเฮ้ยผมจะหลุดแล้ว
มาดิสี่ดาวเออตีตีเข้าไปตีเข้าไปเฮ้ยจะหลุดเหมือนกันจะหลุดแล้ว
ไม่นะ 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 ไม่นะ
เอาไปดีวะ
ไม่นะไม่นะ
มานี่ สมเอาแล้วเว้ยดีเสียงตุ้มตามตุ้มตามเว้ยคุณอาร์ต
โอ๊ย หลุดไปหนึ่ง โอ๊ยเอาแล้วเว้ย เฮ้ย ไม่ได้นะตรงนี้
ผมได้ยินเสียงตุ้มตามตุ้มตามผมได้ยินเสียงตุ้มตามตุ้มตาม
คุณคิดไปเองหรือเปล่าคุณคิดไปเองหรือเปล่า
เอาละเว้ยเอาละเว้ยมานี่ดิมาดักตรงนี้เฮ้ยตะลุงตะลุงสองดาวเปลี่ยนร่างไปก่อนเฮ้ยผมหลุดมาเยอะเลยอะ
คุณคิดไปเองหรือเปล่า เออ เออเขา เขา เขาอะไรเนี่ย เขาอะไรกันครับเนี่ย งงไปหมดแล้ว
ผมหลุดมาเยอะเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณคุณดูแถบเลือดมันตุบตับตุบตับเลยเออ
เออ เออ
เฮ้ยชนะว่ะ
อ้าวผมแพ้ อะไรวะ
อุ้ยถือว่าสูสีมากคุณอาร์ตเอาละพร้อมไหมคุณอาร์ต
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้ว มันมาแล้วเนี่ย
เอาละ main boss กับ mid boss อย่างนั้นเหรอ
เออ Main Boss กับ Mid Boss
นี่ก่อนเลย วางนี่ก่อนเลยตัวยิงตัวยิงมาสองตัวถือว่าเป็นเป็นโชคเข้าข้างผมละเป็นโชคเข้าข้างผมละมา
เออ ตัวยิง ตัวยิงทำไมอะ ทำไมอะ ทำไมเราเป็นคนอย่างงี้อะทำไมเราขี้โกงอะ
วางไว้ตัวยิงตัวยิงตัวยิงผสมได้อะไรเนี่ย
ฮะ เราขี้โกงตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
เฮ้ย
มันจะเกินไปหรือเปล่า
มาเอานี่มามือปึ๊บปึ๊บวางไว้วางไปเยอะๆวางไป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 
ฮะวางวางเข้าไป เออ วางเข้าไปนักวางในตำนานจริง
ไหนดูสิ
ๆ
ตัวยิงผสมเป็นอย่างนี้เอาเฮ้ยอ๋อนี่นี่นี่ผมผสมแล้วผมเริ่มผสมในแต่ละเวฟเนี่ยมันจะผสมได้ตัวเดียวกันเว้ยผมเพิ่งสังเกต
ครับ จริงเหรอ?
เออคือสมมุติว่าเนี่ยเวฟแรกใช่ไหมไม่ว่าตัวอะไรก็ตามนะจะผสมได้แบบของผมเนี่ยจะได้ตัวไอ้ลุงเว้ยไอ้ตะลุงขุดเพชรเราก็จะได้แต่ตะลุงขุดเพชรเว้ยคุณอาร์ต
อ๋อ มันจะเกิน โอ้โฮ มันเกินไปหรือเปล่าคุณนี้
เออฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติอยากได้อะไรต่อไปเนี่ยคุณก็ต้องเก็บสะสมเอา
คือก็ต้องอดใจรอถูกไหม?
ถูกต้องเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรครับ
ผมว่า ผมรู้แล้วเว้ยคุณอาร์ต
คุณรู้อะไรอีกอะ
วิธีการผสมเนี่ยเราดูว่าเห็นเห็นด้านล่างตรงกลางไหม
คุณก็ต้อง อืม
เออตรงกลางเนี่ยมันคือจุดที่จะบอกไว้ว่าเราเนี่ยจะผสมได้ตัวอะไร
อ้าว เหรอ?
เออแล้วเมื่อเราผสมปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเลยเว้ย
เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า?
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ถ้าสมมติของผมเนี่ยเป็นตาลุงถ้าผมเอาตัวอะไรก็ตามมาผสมเนี่ยเราก็จะได้ตาลุงเว้ย
อือฮึ เฮ้ย ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนนี้รู้ทริคแล้วคุณอาร์ต
ไม่ถูกต้อง คุณรู้ทริกผมยังไม่รู้เลยเว้ย
นี่ก็ผมบอกคุณอยู่นี่ไง
เออ สุดจริง
เอาละเอาตัวนี้มา slow motion ผมบอกเลยว่าคุณโดนผมแน่
เออ Slow motion
ปึ๊บแปลงร่างเป็นตัวยิงหมู่
ลาลาลา
แล้วก็ผสมอะไรดีวะเนี่ยผสมอะไรได้บ้างวะเนี่ยผสมตะลุงเวลสอง
ลาลา เฮ้ย เออเออ นักผสม นักผสมผสาน เอาว่ะเอาว่ะ
สร้างตัวนี้ออกมาสร้างตะลุงออกมาอีกตัวหนึ่ง
เออ เออ เอาไป เอาไป เอาไป
แล้วก็
เอาไปเอาไป อา
ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเทคนิคผมเนี่ยเริ่มแผ่วๆ
อา เออ มันจะแพรวพราวเกินไปหรือเปล่า
อ้อ ตะลุงเวลสองผสมอันนี้ไม่เอา
อา นักผสมจริง
สร้างนี่มา
ๆ
ผมนั้นเนี่ยต้องการต้องการค้อนตัวค้อนตัวค้อนมาแล้วว่ะ
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรครับ
บอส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 อืมผมผสมนี่ดีกว่าปั๊บ
นางบอสนางบอสมา
มาแล้วสามดาวสายทุบ
เออ สายทุบก็มา
เฮ้ย
เอาดิ
ทำไมเลือดตัวของผมมันเยอะจังวะคุณอาร์ต
ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่า
ทำไมคุณเคลียร์เร็วจังวะน่ะ
เออ ผมนักเคลียร์ไงครับน้อง
เอาไงดีวะเนี่ยเออเอางี้มาผสมนี่เป็นขั้นสอง
ๆ คุณ คุณต้องเข้าใจผมด้วยอะครับ
ผสมเป็นขั้นสามโอเค
อา อาเอาเข้าไป
ผมเริ่มจับทางได้แล้วผมบอกเลยผมจับทางได้แล้วแต่ผมจะแพ้แล้วเนี่ย
นักผสมนักผสมเออนักผสม เฮ้ยเฮ้ยคุณคิด
เอ้ยเกือบไปแล้ว
อืม คุณคิดไปเองคนนี้
เอาล่ะผสมนี่มาได้ตะลุงมาเอาตะลุงมารวมนี่ตะลุงผสมเป็นขั้นสองนี่แล้วก็เอาตัวค้อนเนี่ยผมอยากได้ตัวค้อนเพิ่มมาบเอาล่ะต่อไป
เออผสมนี่มา เออ อา ทำไมอะ ทำไมเราขี้โกงเนี่ย
ทำไงดีวะเนี่ย สร้างตัวค้อนเพิ่มเอาตัวน้ำตัวน้ำเพิ่มมานี่
เออเออ เออ
แล้วผมจะผสมอะไรอีกวะเนี่ยผสมนี่มาแล้วมา
ผสมผสานจริงคนเนี้ย
ผมเนี่ยมีสามดาวกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ตัวแล้วเว้ยคุณอาร์ต
เออ มันจะเกินไปหรือเปล่าคนเนี้ย
ผสมนี่มานี่แล้วก็เอานี่มายืนนี่
อา
ผสม
เออ
นี่ดีไหมเนี่ยผสมนี่ก่อนแล้วก็ผสมนี่อืม
เออ เออ ผสมนี่ ผสมนั่น
มาเว้ยเริ่มมีทริคผมเริ่มมีทริคแล้ว
ไหนอะไรนักหนา มันจะมามีทริกอะไรกันตอนนี้ครับผมถามแค่นี้เลยครับ
แล้วก็ผสมนี่เอาเจ้านี่ผสมกันเลยเอาตะลุงผสมกันก่อนเลย
อา อา
เฮ้ยเฮ้ยผมหลุดว่ะผมหลุดว่ะคุณอาร์ตเออเออ
อา อาเอาแล้ว เอาแล้วคุณนี้ เอาแล้ว เอาแล้วคุณนี้โอ๊ย
อะ เออ
โอ๊ย <laughs>
มัวแต่มัวแต่ยุ่งวุ่นวายการผสมไง
<laughs> นักผสม นักผสม
คือ ผมก็ไม่เนี่ยคุณดูเห็นไหมเห็นค่าลานิกผมปะ
ฮะ เออลานิกเขาเยอะจริง
ผมได้มาเยอะมากเลยนะเว้ย
นักลานิกจริง <chuckles>
แต่ทำไมผมแพ้วะโอ้ผมมีตัว damage อยู่แค่ตัวเดียวเนี่ย
<laughs>
ได้ไงวะเนี่ยเราได้เคล็ดลับแล้วคุณอาร์ตผมบอกเลยคุณอาร์ตตอนนี้เรารู้เทคนิคแล้ว คุณดูไว้ว่า
อาจัดไปคุณนี้
เราสร้างตัวไหนมาแล้วตัวต่อไปคือตัวตัวอะไรเวลาเราผสมเนี่ยมันจะเกิดเป็นตัวนั้น
จัดไปครับ
อ่าอย่างนี้ปั๊บมาแล้วตัวค้อนมาโอเคบอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยเข้าทางผมมาก
เออ
ค้อนมาสอง
ผมนี่จะเอา จะเอาตัวระยะเก็บไว้ข้างใน
หุ่นยนต์
เผื่อมันจะไม่โดน
อืม
อืม ใยแมงมุม โอเคเปล่า
เป็นความคิดที่ดีเอาละต่อไปผมจะผสมนี่ผมจะเน้นเป็นสายโจมตีระยะไกลเลยคุณอาร์ต
เออ มันต้องลองเว้ย เค จัดไปสิ
เอาหุ่นยนต์เอาหุ่นยนต์ผสมนี่น่าจะดีอ่า
อา
แล้วก็ตะลุงเอาตะลุงมาวางก่อนแล้วสิ่งที่ผมอยากได้คือตัวค้อนมาแล้ว
เออ ตัวค้อนมาว่ะ
ผมบอกแล้วคราวนี้เว้ย เราจะต้องผ่านพ้นไปให้ได้คุณอาร์ต
อืม
ด้วยเทคนิคของพวกเรา
ใช่ พวกเราอะของจริงแล้วเว้ย
เออมาแล้วผสมนักธนูมาแล้วเว้ยเอ้ย
เออ เอาเว้ย เอาหน่อยเว้ย
ผมบอกแล้วว่ามันจะไปไหนไกลด่านที่ห้าเนี่ยมันอยู่แค่เอื้อมคุณอาร์ต
จริงครับผม
ผมก็สงสัยมาตั้งนานว่าเอ๊ะมันแรนดอมหรือยังไงพอเราจับทริคได้ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันง่าย
มันเลือก random ทันทีเลยใช่เปล่า?
เออทุกอย่างมันง่ายเลยปั๊บวางนี่ปึ๊บ
อา อย่างดู easy boy
บอกเลยว่าต่อไป
ไอ้หยา ไอ้หยา
นี่ดูตัว damage ของผมนี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว
เอาเข้าไป มันเยอะแยะเหลือเกิน
ผมบอกเลยว่าสบายสบายคุณอาร์ต
อา
ผสมดิ
ดู
เอานี่ผสมปั๊บ
ดู พวกเราอะ
ตัวค้อนขั้นสามดาวมาแล้วผมบอกเลยว่ามาแบบยาวๆ
เออ มากันในอิ่ม ๆ เลย เอาดิ
wave เท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณอาร์ตตอนนี้ wave ที่ห้าแล้ว
เวฟเวฟกำลัง wave ห้า เว้ย
wave ห้าเราต้องผ่านไปให้ได้นะคุณอาร์ตอย่าให้เสียชื่อ
กำลัง wave ห้าเว้ย เนี่ยแหละ ไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวไอ้ตัวหยากไย่มาแล้วอะ
เฮ้ยโดนโดน stun แล้วว่ะ โดน stun แล้วว่ะผมโดน stun ว่ะผมโดน
อาหยากไย่มาหยากไย่มา
stun ว่ะ
เนี่ย ตัวหยากไย่มาคุณนี้
เอามันคุณอาร์ตเอามันเราต้องผ่านไปได้นี่มันจะตายแล้วเห็นป่ะตัวแรก
เออ มันจะตาย แต่เราอะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อ้าวร่วงไป
ล่วงไปหนึ่ง
หนึ่งร่วงไปหนึ่ง
ล่วงไปหนึ่ง
เหลืออีก เฮ้ยเหลืออีก
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
หนึ่งเหลืออีกหนึ่งโอ้มันติดมัน มันติดมันนานมันติดมัน
อีกตัวเดียว
เอาสิ
มาแล้ว
เอา
บอกเลยว่าคุณอาร์ตเห็นไหม
เฮ้ย อา
ไม่ใช่เรื่องยาก
มันถึงเวลาของพวกเราว่ะ มันถึงเวลาของพวกเราว่ะ
ไม่ใช่เรื่องยากผสมไป
พูดแค่นี้ จริง
บอกเลยว่าของจริงมันเริ่มจากนี้ผสมไป
จริง อาเจอกันครับ เจอกันเลยนะครับ
ผสมไปผสมไปมาแล้วมาแล้วเอาละตรงนี้ผสมอะไรดีวะเนี่ยสร้างมาไว้ก่อนแล้วกัน
เออ เออ
รอรอรอค่ารานิกเพิ่มก่อนคุณอาร์ตเราผ่านด่านห้าไปได้ด่านหกนี่สบายเลยเนี่ย
อืม จริง มันไม่มีตัวมาแบบปล่อยหยากยุงหยากไย่เว้ย
เอาละ เออสบายเอาละผสมผสมอะไรดีวะเนี่ยผสมผสมนี่แล้วกันนี่ฮะแล้วก็เอาตะลุงอีกดีไหมเนี่ยเอาตะลุงอีกเอาตะลุงอีกตัวก็แล้วกันมา
เชลๆเชล ๆ ครับ อา อา
ตะลุงอีกตัวหนึ่งกลายเป็นค้อนเหรอเป็นค้อนดีไหมเอาค้อนมาดีไหมวะเอาค้อนเอาค้อนมาไว้มุมเหรอ
อืม เอาไงเอายังไง ยังไงดี ยังไงดีครับ?
คือค้อนเนี่ยมันก็เป็นตัวจำเป็นนะเว้ยแต่ผมเนี่ยเก็บนักธนูไว้ก่อนดีกว่าคุณอาร์ต
ใช่ อา แล้วแต่คุณเลย
หรือว่าเอาค้อนมาวะเอาค้อนมาแล้วกัน แล้วก็ผสมค้อนมาอีกตัวหนึ่งคราวนี้ผมมีค้อนสี่ดาวคุณอาร์ต
เฮ้ย เออ เอาเข้าไปว่ะ
ทุบทีไส้แตกผมบอกเลย
ไส้เส้ยไหลเลยเหรอ?
เออเอาละสร้างตัวต่อสร้างตัวต่อ ต่อไปมาแล้วนักธนูสี่ดาวผมมาแล้ว
มาแล้วว้านักธนูมาว้า
ตีหมู่ตีกระจายกระจุยกระจายกันไปข้างหนึ่ง
เออ
แล้วก็นี่ผสมนักธนูมาอีกตัวหนึ่งผสมเจ้านี่ขึ้นมา
เอ
ตัวค้อนอุ๊ยคุณอาร์ต
อ ว่าไงครับ
ด่านที่แปดนี่แค่เรารู้เคล็ดลับของเกมไว้ความลับของเกมมาปุ๊บนี่ผ่านมาถึงด่านเก้า
เฮ้ย พวกเรามันง่ายเกินอ่ะทีเนี้ย
เอาล่ะสร้างต่อไปคุณอาร์ต
อะไรอะไรก็แบบเอาเราไม่อยู่จริง
อย่าผ่อนอย่าผ่อนถ้าผ่อนเราจะแพ้นี่มันเริ่มมาแล้วเห็นไหมมันเริ่มมาเยอะแล้วคุณอาร์ต
เออ ไปสุดอย่าแผ่วเราจงอย่าแผ่วเว้ยเอออย่าไปแผ่วเอออย่าแผ่วอย่าแผ่วหลุดมาแล้วอย่าแผ่วอย่าแผ่วหลุดอย่าแผ่วหลุด
อย่าแผ่ว ไม่มีแผ่วคุณอาร์ตไม่มีแผ่ว ตัวต่อไป ค่าค่าลานิกคุณมีเท่าไหร่เนี่ยคุณอาร์ต
ฮะ
ลานิกคุณเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออผมอยู่ที่แปดสิบเอง
เอาละรอรอรอ
เฮ้ยบอสมาบอสมา
เฮ้ยบอสมาเหรอบอสมาบอสมาเอาผสมอะไรได้บ้างวะเนี่ยตอนนี้
เออบอสมาบอสมา บอสไฟบอสไฟบอสไฟมา
สู้มันสู้มันลูกพ่อเออ
นี่บอสไฟมา เราจะอยู่ไหวไหม
มันมาสองตัวดิคุณอาร์ต
เอาเอามันเอามันเอา
มันมาสองตัวดิ
มันเอามันเอามัน
โอ้มัน
เอา
พุ่งทะลวงแบบไม่หยุดยั้งเลย
มันเอามันเองมันเอาเออ
ตึม เฮ้ยแต่ถือว่าเรามาได้ดีเรามาได้ไกลเรามาถึงด่านที่สิบเว้ยคุณอาร์ตเอาล่ะคุณอาร์ตเป็นไงบ้างสำหรับเกมเกมนี้นะฮะ
ผมว่ามันสนุกมากเลยเว้ยผมจริง
บอกเลยว่ามันเป็นการ random defense ก็คือเขาเนี่ยจะสุ่มตัวมาให้เราเรื่อยๆนะแต่เรานั้นเนี่ยสามารถใช้หัวสมองกลยุทธ์ในการวางแผนของเราเนี่ยปรับแต่งให้แบบออกมาตามที่เราต้องการได้เว้ย
ใช่ครับผม
และสำหรับใครที่เล่นนะฮะผมมีโค้ดมาแจกครับ หนึ่งพัน ruby ด้วยกันนะฮะกับ DEEPFENSE นะฮะ D E E P F E N S E เท่านั้นยังไม่พอฮะคุณผู้ชมฮะยังมีแจกอีก สามร้อย ruby กับโค้ด จี ซี hii channel หนึ่ง นะฮะก็เรียกได้ว่ารวมทั้งหมดเนี่ยก็ หนึ่งพันสามร้อย ruby ด้วยกัน เอาเป็นว่านะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะฮะก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้
ครับผม
แล้วก็สำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ
ครับผมสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า